จะเอาน้ำซาวข้าวที่น้ำที่3เนี่ยมาเป็นตัวหมักแล้วก็ดองให้เกิดความเปรี้ยวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหอมแดงดองน้ำผึ้งแล้วก็ดองน้ำซาวข้าวนะคะ สูตรธรรมชาติ เปรี้ยวธรรมชาติไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชู ขั้นตอนแสนง่ายดอง1วันก็ทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นำหอมแดงนะคะ มาปอกเปลือกให้เรียบร้อย ล้างน้ำทำความสะอาดสัก2รอบนะคะ แล้วก็เอามาใส่ลงไปในชาม เทน้ำสะอาดลงไปค่ะ เจ๊ปานจะใช้สิ่งนี้นะคะ ในการแช่น้ำส้มสายชู เราจะเหยาะน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้หอมแดงเนี่ยเขากรอบอร่อย แล้วก็เป็นการทำให้สีหอมแดงเนี่ยเขาไม่ดำด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชะล้างทำความสกปรก หรือว่าส่วนที่มีสารต่างๆที่ติดมาจากหอมแดงหรือเชื้อราเนี่ย ชะล้างสิ่งสกปรกเหล่านี้ได้เลยค่ะ เราจะแช่สักประมาณ10นาทีนะคะ และเจ๊ปานจะใช้ความเปรี้ยวจากสิ่งนี้นะคะ น้ำซาวข้าว เจ๊ปานจะแช่ข้าวแบบนี้นะคะ เป็นข้าวกล้อง ข้าวหอมมะลิ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดข้าวเนี่ยน้ำ2รอบก่อนนะคะ แล้วจะเอาน้ำซาวข้าวที่น้ำที่3เนี่ยมาเป็นตัวหมักแล้วก็ดองให้เกิดความเปรี้ยวนะคะ เราจะเทน้ำซาวข้าวเนี่ยใส่ลงไปในหม้อต้มเลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วย2สิ่งนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ 2ช้อนชา น้ำผึ้ง เจ๊ปานใช้น้ำผึ้งประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้น้ำผึ้งใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ความหวานเพิ่มรสตามชอบเลยนะคะ ปริมาณนี่ตามชอบเลย คนให้ทั้งหมดเนี่ยละลายเข้าหากันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเปิดแก๊สไฟกลาง กลางประมาณนี้ แล้วก็ตั้งหม้อที่เราจะทำน้ำดองใส่ลงไปเลยค่ะ หมั่นใช้ทัพพีคนจนน้ำร้อนเดือดนะคะ น้ำดองเริ่มร้อนเดือดแบบนี้แล้วใช้ได้นะคะ เราจะพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อน เดี๋ยวรอให้น้ำเย็นก่อนนะคะ นำหอมแดงที่เอาไปแช่น้ำส้มสายชูนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว เรามาเรียงใส่ในขวดโหลเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีขวดโหลหาภาชนะอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดนะคะ และน้ำดองเย็นแล้ว เราเทใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะดองเอาไว้แบบนี้ในอุณหภูมิห้องนะคะ และนี่ก็ผ่านมา1วันแล้วนะคะ ประมาณ 24 ชั่วโมงนั่นเอง เจ๊ปานก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้โห หอมมาก หอมแดง ดองน้ำผึ้ง แล้วก็ดองกับน้ำซาวข้าว น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะตักมาชิมหน่อยนะคะ ในส่วนของน้ำ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมน้ำผึ้ง แล้วก็เปรี้ยวแล้วค่ะ ความเปรี้ยวเนี่ยจะได้จากน้ำซาวข้าวที่เจ๊ปานเอามาใช้นะคะ แป้งเขาก็จะเปลี่ยนจากรสชาติของแป้ง น้ำแป้งเนี่ยกลายเป็นความเปรี้ยวได้นะคะ เวลาจะทานนะคะ ก็เอามาทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ ทานแก้เลี่ยน ทานกับน้ำพริก ทานเล่นนะคะ สำหรับความ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก กรอบอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเราแช่น้ำส้มสายชู แล้วก็รสชาตินะคะ อร่อยมาก หมักน้ำผึ้งเนี่ย ดองน้ำผึ้งอร่อย แล้วก็เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ส่วนที่เหลือถ้าเปิดฝาแล้วเราไม่ได้ดองนาน เราก็จะปิดฝาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น แช่ตู้เย็นดองในน้ำต่อไปได้เลยค่ะ จะทานก็ค่อยเอาออกมานะคะ เก็บได้นานเลยสูตรนี้ เจ๊ปานขอเอาหอมแดงดองไปเก็บก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ